มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ
ที่คนอย่างฉันนั้นเดินไปถึงที่เคยได้ฝัน
หากดูด้วยตาก็คงไม่รู้
วันที่คนอย่างฉันนั้นเดินไปถึงที่เคยได้ฝันแล้วเธอจะไม่มีค่ากับฉันจะเป็นแค่
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาดนี่บ้าหรือเปล่าฮะ พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มี ความหมายไม่
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
วันที่คนอย่างฉันนั้นเดินไปถึงที่เคยได้ฝันแล้วเธอจะไม่มีค่า
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า